อ่ะดูข้อ A ก่อนก็ได้ เราดูข้อ A เวอร์ชันกระจอกก่อนนิดนึง เรามาดูโจทย์ข้อนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยทำ เดี๋ยวอันนี้เนาะ อันนี้เนี่ยเราจะสร้างเอามาดูเป้าหมายก่อน เป้าหมายคือเราจะสร้าง NFA ที่มันรับ string ที่อธิบายด้วย regular expression นี้ เห็นไหมฮะ ทีนี้ข้อ A มัน string หน้าตาอะไรก็คือขึ้นด้วย0หรือ1ใช่ป่ะ ตามด้วย0 0เป็นเลขคู่ใช่ป่ะ0 0 0 0หรือไม่ก็0 0 0 0 0 0หรือไม่ก็ไม่มีเลย แต่ว่า0ตามด้วยเลขคี่ไม่ได้ แต่ตัวหน้าเป็น0หรือ1ก็ได้ โอเคไหมฮะ ทีนี้เราจะสร้าง NFA แต่เราจะไม่สร้างแบบฉลาด เราจะสร้างแบบคนบ้า คือยังไง เราจะค่อยๆสร้างไปตาม step เลยของการของ regular expression ทีนี้เดี๋ยวเราจะดูเวอร์ชันอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเพื่อเป็นการทำตัวอย่างเนาะ ผมจะดูของอันนี้นะครับ0บวก1เราก็ต่อด้วย0 0 concat กับ0 0เนาะ จริงๆมันต้อง concat กับ0แล้วก็ concat กับ0แต่ว่าผมจะเอาเวอร์ชันนี้ก่อนนะฮะ ยังไม่มี star เห็นไหมฮะ star เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ทีนี้เราจะสร้าง NFA ของ regular expression นี้ได้ยังไงเนาะ เราจะทำไปทีละ step ครับ regular expression เนี่ย เรารู้ว่า regular expression เนี่ยเกิดจาก concat ของ regular expression 2 ตัวใช่ป่ะ ทีนี้ตัวแรกเกิดจากการ union ของ regular expression 2 ตัวเหมือนกัน อันหนึงคือ0อีกอันคือ1ใช่ป่ะ โอเค งั้นเรามาเขียน NFA หรือ DFA NFA แล้วกัน หรือ DFA ก็มันเหมือนกันเนาะ เราจะเขียน DFA NFA ที่ accept 0 กับ accept 1 ก่อน DFA ที่ accept 0 หน้าตาเป็นไงครับ ใช่ป่ะ อันนี้รับ0ใช่ป่ะ รับ0 1ไหม รับ0 1ไหม รับ0 1ไหม ไม่ คือรับ0 1ไหม ก็คือวิ่งตาม0พอ1ปั๊บไม่มีที่ไปใช่ป่ะ มันก็ตาย โอเคไหมฮะ อันนี้รับแต่0เนาะ แล้วถ้ารับ1หน้าตาเป็นไง รับ1หน้าตาแบบนี้ โอเคไหมฮะ ทีนี้ NFA ที่รับ0หรือรับ1ทำไง ถ้าเราฉลาด เราก็จะพยายามคิดมันต้องทำยังไงเนาะ แต่ถ้าเราไม่ฉลาดอะเราใช้อันกอร์เราเมื่อกี้ ก็คือเวลาเจอ union เราทำไงครับ เราก็เอาตัวแรกมาใช่ไหม เอาตัวที่สองมาใช่ไหม เราก็บอกว่ามัน union ใช่ไหมฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร แต่ฉัน โอเคไหม อันนี้คือ union ของ language ที่ตัวแรกรับ language ที่สองรับ อันนี้คือรับ regular expression 0บวก1โอเคไหมฮะ นึกออกไหม มันคือที่เราทำเมื่อกี้แหละ แต่ว่าทำแบบเห็นภาพชัดๆ โอเค อ่ะ เอามาดูต่อครับ สมมุติผมมี0 0นะ DFA หรือ NFA ที่รับ0 0 หน้าตาเป็นไง 0 0นะรับหน้าตาเป็นไงครับ ก็คือเกิดมาแล้วก็รับตรงนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะอันนี้รับ0 0โอเค ผมถามต่อ NFA ที่รับ concat ของ language ที่อันนี้ accept กับ concat ของกับ language ที่ accept หน้าตาเป็นไง อันนี้คืออะไร0บวก1ใช่ป่ะ อันนี้คือ0 0ใช่ป่ะ เราจะสร้าง NFA ที่ รับ0บวก1 concat 0 0ทำไงครับ จากไอ้สองตัวเนี้ยที่เราสร้างมาทำไง แปลว่าคุณต้องรับ คือ input มาต้องไปรับ อาจจะมา ตายตรงนี้หรือมาจบตรงนี้ใช่ป่ะ เสร็จแล้วพอจบตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ต้องมาเริ่มข้างนี้ได้ใช่ไหมต้องมา warp ได้ เพราะฉะนั้น ของคุณจะหน้าตาเป็นไง เนื่องจากผมใช้คอม ก็จะโกงได้นิดนึงถ้าคุณเขียนก็หน้ามืดนิดนึงครับ ในข้อสอบเราจะมีอย่างเยอะเลยครับ ต้องประมาณ300อัน คุณจะทำไงครับ คุณก็อ๋อโอเคงั้นมึงเลิกเป็น accept กูไม่ accept มึงละมึงกลายเป็น state ธรรมดาก่อน แต่ว่าถ้าหล่นตรงนี้ปั๊บก็คือ เป็นไงครับ เกิดใหม่ ถ้าวิ่งมาถึงปลายทางได้ คุณก็สามารถเกิดใหม่เป็น เกิดใหม่ใน world 2ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอะไร เป็น NFA ที่รับ0บวก1กับ0 0โอเคไหมฮะ ซึ่งถ้าคุณฉลาดเราสามารถเขียนได้เองเลยก็ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราไม่ฉลาด คือสมมติว่าเราเป็นอัลกอริทึม อัลกอริทึมมันก็บอกแล้วมันทึมมันไม่ฉลาด คุณก็สามารถที่จะ สร้างได้เหมือนกันทำไปตาม step คือเจอ union ก็สร้าง state ใหม่ start state ใหม่แล้วก็จิ้มจิ้มเจอ concat ก็คือ เอาอันหน้ามา accepting state กลายเป็นธรรมดา แล้วก็ให้มัน warp ไปตัวถัดไปได้ ประมาณนี้เนาะนี่ construction ที่เราทำให้ดู นะฮะ ทีนี้อ่ะ มาช่วยคิดก่อนครับ ก่อนที่เราจะทำต่อไป สมมุติว่า แล้ว star ล่ะ เอาอย่างนี้ก่อน ตรงนี้มีใครงงยกมือก่อน อ่ะใครงงครับ ยกมือได้ครับ ยกมือก่อนหนึ่งคนอ่ะโอเค อาจจะมีคนยกงงงงกว่านี้ได้นะครับ ยกได้ผมจะได้รู้ อ่ะงงตรงไหน เอาใหม่ทีละอย่างเนาะ สมมติว่าเราจะสร้างอ่ะ ใครงงใครงงช่วยคิดตาม โอเค สมมติเราอยากได้ NFA ที่ recognize ที่ accept ภาษานี้เนาะ ซึ่งถ้าคุณฉลาด คุณก็จะแบบ อ๋อมีแบบปุ๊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 บอะไรเงี้ย ก็งงงงงงเนี่ย0 0 0 1อะไรเงี้ย ก็ได้ แต่ไม่เอา เราไม่ฉลาด โอเคป่ะทำไมเราไม่ฉลาด เพราะว่าเราจะอธิบายอัลกอริทึมที่มันสร้าง อัลกอริทึมที่สร้างเนี่ยมันก็คือแบบ มันไม่ได้จินตนาการอะไรออก มันก็ทำตามกฎ เพราะฉะนั้นเราพยายามจะสร้างกฎ ที่สร้างของแบบนี้ได้ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ฉลาด เราจะทำเป็น step by step โอเค ทีนี้เราสร้าง NFA จากไอ้ก้อนนี้ใช่ไหมเราต้องทำยังไง เราก็ต้องมองว่าเป็นอย่างนี้ครับ เราก็จะสร้าง NFA คืออันนี้มันมาจากการ concat ใช่ไหม มันมาจากการ concat เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า มี DFA อันหนึงสำหรับอันนี้ DFA อันหนึงอันนี้เราสามารถสร้าง DFA ที่เป็นการ concat กันได้ เราก็สามารถสร้าง NFA ผมใช้ NFA แล้วกัน สร้าง NFA ที่มัน accept language อันนี้ได้ด้วย โอเคไหมฮะ แต่ว่า เรายังไม่รู้เลยว่ามี NFA ที่สร้างอันนี้ไหมที่ accept อันนี้ไหมมี NFA ที่ accept นี้ไหมก็ค่อยว่ากัน เราก็เลยจะมาสร้าง NFA ที่ accept ไอ้0บวก1ก่อน เห็นไหมฮะที่เราสร้าง NFA ที่ accept 0บวก1ได้ยังไง ถ้าเราฉลาดเราก็สร้างแม่งเลยใช่ป่ะ แต่เราไม่ฉลาด เราก็ต้องมาดูว่า อ๋อ ฉันทำไม่เป็นนะ แต่มันเป็น union ใช่ไหม0หรือ1เราก็ไปทำ0ให้ได้ก่อนทำ1ให้ได้ก่อน ซึ่ง0ทำได้ก็หน้าตาแบบนี้ ตรงนี้ทุกคนมีใครนึกไม่ออกบ้างว่านี่มัน accept 0ไม่น่ามีแล้วนะป่านนี้ อันนี้ก็ accept 1ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเรามี DFA 2อัน อันหนึ่ง accept 0อันหนึ่ง accept 1เห็นไหมฮะ เราสามารถสร้าง NFA ที่มัน accept 0หรือ 1 ได้โดยการ สร้าง start state อันใหม่ แล้วก็จิ้ม epsilon transition ไปหา start state ของไอ้สองตัวนั้นแบบเดิม คุณก็จะได้ NFA ที่มัน accept 0หรือ accept 1เนาะ ซึ่งไอ้ step เนี้ย มันเป็นอัลกอริทึมที่เรา พูดไปเมื่อกี้ตอนแรก มันคือรูปที่เราวาดเมื่อกี้ ก็คือว่าสมมุติว่า อันนี้เนาะเป็นการ apply อัลกอริทึมที่เราพูดตอนแรกคือสมมติว่าคุณมีอะไรนะ คุณมี DFA สองตัวใช่ไหม แล้วอยากได้ union ของมัน คุณก็อ๋อ ก็สร้าง state ใหม่มา แล้วก็ epsilon มาวิ่งหา ใช่ปะ อันนี้คืออัลกอริทึมที่เราพูดไปนะ เราเอามา apply ตรงนี้เห็นชัดๆว่าอ๋อ มันทำแบบนี้ โอเคไหมฮะ พอเราได้ก้อนนี้ถามว่าก้อนนี้อะไร อ๋อ มัน accept string ที่อธิบายด้วย regularization นี้0บวก1เห็นไหมฮะ ตอนนี้เข้าใจยัง อันนี้มายังไง พอได้ไหม พอได้ป่ะ0บวก1อ่ะโอเคทีนี้เราอยากได้ตามด้วย0 0แต่0 0มี DFA อะไรที่ accept language ที่บ้างก็อันนี้ครับ0 0รับแต่0 0เลย โอเคไหมฮะ ทีนี้เรามี NFA สองตัว NFA สองตัว เรียกตัวหนึ่งว่า M1 เรียกตัวว่า M2 ใช่ป่ะ เราอยากได้ NFA ที่ accept L ของ M1 concat กับ L ของ M2 ก็คือเป็นครับ มันต้อง เป็น string ที่ข้างหน้า match อันนี้ข้างหลัง match อันนี้ใช่ไหมเราจะสร้างยังไง เราก็ เอาตัวข้างหน้ามา แต่ว่าห้าม accept ใช่ป่ะ ถ้า accept ตั้งแต่ตัวข้างหน้ามันก็ไม่ต้องไปตัวข้างหลังใช่ป่ะ เราก็ปล่อยให้มันวิ่งไป เราก็จินตนาการว่าอ๋อ เราก็วิ่งให้มันตัวตามตัวข้างหน้า string อะวิ่งตามตัวข้างหน้าเสร็จ ถ้ามันลงไปที่จุดที่ accept ตัวข้างหน้า accept ได้ เราก็ถามว่า ต่อไปครึ่งหลังไอ้ตัวนี้มัน accept ไหม เราก็สร้าง transition epsilon transition state มาเริ่มที่ตัวข้างหลัง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็น string ที่เกิดจากการ concat ของตัวหน้ากับตัวหลังใช่ป่ะ มันจะมีทางหนึ่งที่คุณวิ่งไปข้างหน้าแล้วไปลดไป land ไปจบที่ accepting state ของตัวข้างหน้าใช่ป่ะ ถ้าคุณวิ่งมาเจอตรงนี้ปั๊บ แล้วข้างหลังมัน accept ตัวข้างหลังเนี่ยพอถ้าคุณ warp มา เริ่มที่ตัวข้างหลัง แล้วก็วิ่งไปตามตัวข้างหลังเนี่ย คุณก็จะได้ว่ามันก็จะ accept เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี string ใดๆที่อยู่ใน union ของตัวหน้า ที่เอาใหม่ ถ้าคุณมี string ใดๆที่อยู่ใน LM1 concat LM2 ใช่ป่ะ string นั้นน่ะจะถูก accept ได้ด้วย non deterministic finite automata ตัวนี้ เพราะว่าคุณก็วิ่งตามสมมติว่า string มันเป็น string x y ใช่ป่ะ x ต่อกับ y คือ x อยู่ในตัวหน้า y ต่อตัวหลังใช่ป่ะ คุณก็วิ่งตาม x มาจนวิ่งตาม x มาเรื่อยๆมันจะมาหล่นที่ accepting state อันใดอันหนึ่งในนี้ แล้วคุณ warp ไปก็วิ่งตาม y คุณก็จะไป accept ได้ ทีนี้ ถ้าคุณมี string บางอันที่มีทาง accept ก็คือถ้าคุณมี string บางอันที่ไอ้ machine ที่ combine นี่มัน accept ก็แปลว่า string นั้นน่ะ part แรกมันจะถูก accept ด้วย M1 part หลังจะถูก accept ด้วย M2 เพราะฉะนั้น string นั้นก็จะอยู่ใน LM1 concat LM2 เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นก็วิธีการสร้างแบบนี้มันคือการสร้าง machine ที่ ของการ concat นะครับ เพราะฉะนั้นเราวาดตามสูตรวาดเป็นสูตรเนาะ ถ้าอยากจะ concat ก็คือคุณมี อะไรก็ไม่รู้ที่มันมี accepting state เป็นไม่รู้กี่อันก็ไม่รู้ แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง ที่มี accepting state นี้ คุณก็เอามาต่อกันโดยการ แปลงไอ้ accepting state ธรรมดาเดิมของมันมันอาจจะมี edge อะไรเยอะแยะช่างมันก็เก็บไว้ให้หมดเลย คุณก็แปลง accepting state เดิมให้กลายเป็น state ธรรมดา แล้วก็ ทำ epsilon transition มาที่ start state ของ machine ตัวหลังเนาะทีนี้ถ้าคุณมี string ที่ accept ได้ด้วย ที่อยู่ใน concat string นั้นก็คือครึ่งหน้าก็มาวิ่งมาถึงตรงนี้ ครึ่งหลังก็กระโดดมานี้แล้วก็วิ่งต่อตรงนี้ก็ accept ได้ ในทางกลับกัน ถ้าคุณมี string ที่ไอก้อนนี้มัน accept แปลว่า string นั้นน่ะแบ่งมาเป็นครึ่งหน้า เครื่องจักรแรก accept ครึ่งหลังเครื่องจักร2 accept เพราะนั้นก็จะเป็น string นั้นก็ต้องอยู่ใน concat เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็น proof แบบไม่เป็นทางการนะฮะ โอเค น่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นเล็กน้อย ทีนี้ถ้าเราจะทำข้อนี้ได้เนี่ย จริงๆ จริงๆ ไอตัวข้างหลังอะมันไม่ใช่ศูนย์ศูนย์แต่มันเป็นศูนย์ศูนย์ star มันเป็นศูนย์ศูนย์ star เราจะทำศูนย์ศูนย์ star ได้ยังไง ถ้าเราอยากทำศูนย์ศูนย์ star อ่ะมาช่วยกันคิดนิดนึงครับ เรามาวาดสูตรเราก่อน สมมุติเรามีเครื่องจักร M แล้วก็มี accept เต็มไปหมดเลย มี state บ้าบออื่นมากมาย แล้วก็มี accept สักสองอันแล้วกันสามอัน เราอยากสร้างm prime นะฮะที่ accept lm star m prime มันควรจะเป็นยังไง ถ้ามันจะ accept lm star เนี่ย accept star มันต้องเป็นไงครับ empty accept ไหม empty แล้ว accept ป่ะ อยู่ใน star ก็ต้อง accept ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้เนาะ ก็คือผมจะสร้าง start state มาอันหนึ่งก่อนครับ มาแบบน่ารัก แล้วก็ accept แม่งเลย มันจะได้ accept empty string โอเคป่ะ เสร็จแล้วมันก็ค่อยวิ่งวิ่งไปเริ่ม คือถ้าไม่ empty ก็คือเหมือนว่ามาเกิดใหม่ตรงนี้ มาเกิดแบบฉันเริ่มแล้ว โอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้ามันจะ accept star แปลว่าอะไรครับ มันต้องวิ่ง ถ้าไม่ empty อ่ะ มันต้องวิ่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 งมาจน accept สักที่หนึ่งใช่ป่ะ อันนี้ accept ยังอยู่ใน m star ยังอยู่ใน L M star ยังอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ว่ามันอาจจะวิ่งต่อก็ได้ใช่ป่ะ ถ้าวิ่งต่อมันต้องเป็นไงครับ อีกตัวมันต้อง accept ใช่ป่ะ แปลว่าอีกตัวมันต้องเหมือนกับวิ่งกลับไป start แล้วก็วิ่งกลับมาโผล่ที่ accept สักอีกสักตัวหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็อีกตัวต้องวิ่งไปปึ๊บคือถ้ามันประกอบด้วยหลายตัว แต่ละตัวมันต้องแบบ วิ่งจาก start มาจบ start มาจบ start มาจบประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีครับ ให้มันมีพฤติกรรมเหมือนอย่างนั้นใน non deterministic วนวนวนยังไงดีวนมันต้องวนแน่นอน วนยังไงต่อ วนยังไงดี วนตัวเองตัวเองเป็นไง อย่างนี้เหรอวนตัวเองเงี้ยเหรออย่างนั้นป่ะ วนตัวเองอย่างนี้คืออยู่เปล่าๆมันต้องวนกลับไปนับใหม่ มันต้องกลับไปเกิดใหม่ ก็คือไอเดียเราจะทำแบบนี้ครับ มันต้องกลับไปเกิดใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะแปลงอันนี้เป็น state ธรรมดาไม่ต้อง accept แล้ว เสร็จแล้วกลับไปเกิดใหม่ที่นี่ครับ แบบนี้เนาะ แล้วจริงๆ คุณไม่ต้องการ state นี้ด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เกิดใหม่แล้วก็วิ่งตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววิธีที่เราทำเราจะสร้างแบบนี้เนาะ ก็คือเราจะแปลง เราจะทำอย่างนี้นะฮะ ไอ้พวกนี้จะกลายเป็น state ธรรมดาเลย ไม่เป็น accept แล้วเลิก กูเลิก accept อ๋อเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนี้จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็มา accept ตรงนี้เลยครับ เกิดมาก็ accept เลย โอเคไหมฮะ เสร็จแล้วถ้าคุณวิ่งจนจบปลายทางได้ก็คือสามารถกลับไปเกิดใหม่ได้ ก็คือการกลับไปเกิดใหม่ก็คือกลับไป accept เลยก็ได้ หรือว่าจะมาวิ่งอีกรอบก็ได้ แบบนี้เนาะ อันนี้คือวิธีการสร้าง star เห็นไหมฮะ ถ้าคุณมี NFA อะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถสร้าง NFA อีกตัวหนึ่งซึ่งรับ star ของ language ของ NFA ตัวแรกได้ เห็นไหมฮะ มาดูตัวอย่างแบบที่คอนกรีตนิดนึงเนาะ ก็คืออันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะหาสไลด์ผมต้องมีนะครับ ผมแค่ ไม่แน่ใจว่ามีไว้มีอยู่ตรงไหน แต่ว่าอันนี้สูตรเราไว้ตรงนี้ก่อนนะครับชิปเล็ก ๆ กลับมาดูครับ00 star อันนี้00เราใช่ป่ะ00 star จะหน้าตาเป็นไง ก็เหมือนเดิมครับ state ธรรมดาของเก่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็00ใช่ป่ะ ก็คือเราก็เปลี่ยนมา start state เราก็ accept เลย โอเคไหมฮะ แล้วขาดอะไรครับฮอกกี้เราขาดอะไร เกิดใหม่ เกิดใหม่เป็นไงครับ คุณก็เกิดใหม่มาเป็นอันนี้โอเคไหมฮะ ทุกๆอันที่ accept ก็กลับมาเกิดใหม่ สังเกตว่านี้ก็คือ00 star แล้ว เพราะว่า string ว่างก็ได้ ไม่งั้นก็ต้อง00 รับ00 รับ00 รับแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้คือ00 star แล้วคุณจะ concat กับไอ้ตรงนี้ทำไงครับ ที่คุณ concat กับ0บวก1ใช่ป่ะ คุณก็ทำเหมือนเดิมก็คือวิ่งมานี่เลยครับ โอเค นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ0บวก1ต่อด้วย00 star อันนี้คือข้อ A ข้อ A น่ารักคึกคักเวลาลงเล่นนะครับ ข้อ B ไปทำด้านหลังครับทำเอง ข้อ B เนาะอ่ะทำข้อ B กันครับ วันนี้จะได้เสร็จ ข้อ B นะครับ ข้อ B แม่งยาวเหี้ยๆครับ ข้อ B คืออันนี้ ทีนี้เวลาทำเหมือนเดิมให้ทำแบบนี้เลยนะครับ ก็คือทำมาดูรูปนิดนึงเนาะ ข้อ B เนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการทำ01ก่อนอ่ะทำด้านหลังก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งไอ้ตัวใหญ่ๆไว้ให้จะได้เห็นโจทย์หรือลอกซ้ำไปข้างหลังก็ได้ทำจาก01ก่อน01ก็น่ารักทำไงครับใช่ป่ะ01หน้าตาแบบนี้เนาะแล้วคุณก็มาสร้าง01 star เสร็จแล้วคุณก็มาสร้าง1 0แล้วก็0บวก1 1แล้วก็มาทำ concat กัน แล้วก็เอามาออกันนะครับ มันจะได้ออกมาเป็นอันหนึ่งอะอันใหญ่ๆนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับใหญ่มาก ก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นนะครับ เขียนทุกตัวที่ทำเนาะก็คืออ่ะ01คืออันนี้ แล้วคุณก็ไปสร้างแล้วคุณก็ได้อ่ะ01 star เป็นอะไรไม่รู้สร้างมาแล้วก็0 1 1เนี่ยครับ ก็0บวก0ก็สร้างมาอันหนึ่ง1 1ก็สร้างมาหนึ่งแล้วก็มาบวกกันอย่างเงี้ยค่อยๆทำทีละชั้น สุดท้ายจะได้คำตอบมาจะใหญ่ ๆ หน่อยนะครับคำตอบคุณจะมีหลายหลายชิ้นหน่อยนะครับ เราจะได้เห็นการประกอบกันนะครับ เพื่อนถามว่าโอเคอ่ะเพื่อนถามครับอ่ะเพื่อนถามว่า star ทำไง star ทำไงอ่ะมาดูตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแบบที่คอนกรีตนิดนึงอันนี้เวอร์ชัน abstract ใช่ป่ะอาจจะนึกไม่ออกว่ามันทำที่อะไรเออสมมุติเรามี NFA หน้าตาแบบนี้ครับ มันจะดูปัญญาอ่อนนิดนึงเนาะแต่ว่าคือไม่มีความหมายแต่ว่าใส่ไว้ให้มันงงแล้วกัน แล้วก็ accepting state เป็นอันนี้ สมมติคุณอยากได้ star ของอันนี้ใช่ไหมสมมติคุณอยากได้ star ของอันนี้ มันจะต้องเป็นยังไง การที่มันจะเป็น star ของอันนี้ได้เนี่ย ขั้นแรกเนาะมันต้องรับ string ว่างใช่ป่ะรับ string ว่างก็คือผมก็จินตนาการว่าเป็นอย่างนี้ไปเลยก็คือ คุณก็เปิดมาก็รับเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ เอา start state ให้รับเลย เปิดมากูรับเลย แต่ถ้ามันไม่ใช่ string ว่างเนี่ย มันก็อาจจะแบบ วิ่งไป accept รอบหนึ่งใช่ไหมถ้าวิ่งไป accept รอบหนึ่งก็คือมันก็แบบ string บางอันวิ่งมาแล้วไปมาจบตรงนี้ก็คือ accept ใช่ป่ะ อันนี้ยังไม่ใช่ star อันนี้คือตัวมันเองอยู่ใช่ป่ะ แต่มันจะ star ได้ก็คือมันต้องวิ่งมา accept ได้หลายรอบเห็นไหมฮะ ทีนี้ string ที่มันจะอยู่ใน สมมติว่าเรียกว่านี้ว่าเป็น L1 นะ string ที่อยู่ใน L1 star เนี่ยก็คือมันจะต้องอยู่ในรูป x y z สมมตินะ โดยที่ x ก็อยู่ใน L1 y ก็อยู่ใน L1 z ก็ต้องอยู่ใน L1 ใช่ป่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคุณเอา x มาวิ่ง อ่ะ จินตนาการตามผมนิดนึงเนาะ เวลาเอา x มาวิ่งอ่ะ x มันก็จะวิ่งจากตรงนี้ วิ่ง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 ไงไม่รู้แล้วก็มาจบที่ตรงนี้ใช่ป่ะ พอ y วิ่ง พอจะเอา y มาวิ่งใช่ไหม y มันก็ต้องแบบ y มันก็จะแบบวิ่งแบบนี้ y มันก็เหมือนจะวิ่งจากตรงนี้เหมือนกัน y มันก็วิ่งตื้ออาจจะมาจบตรงนี้ พอ z มาวิ่ง z มาวิ่งตื้อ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 แล้วมาจบตรงนี้ โอเคป่ะ ทีนี้แปลว่าการที่มันมีอยู่ใน L star แบบ 3 ตัวก็คือ มันก็ต้องวิ่งมาแล้วกลับไปเกิดใหม่ วิ่งมากลับไปเกิดใหม่ วิ่งมากลับไปเกิดใหม่ได้ 3 รอบ โอเคไหมแต่ star มันคือเกิดใหม่กี่รอบก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสร้าง transition ให้มันรองรับการวิ่งบ้าๆบอแบบนี้นะฮะ เราจะสร้างยังไง วิธีที่เราสร้างก็คือเราก็เลยบอกงี้ โอเค คุณจะทิ้ง accept ตรงนี้ไว้ก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไร ไม่ผิดนะฮะ เนาะ ตัวสุดท้ายคุณจะ accept ด้วยก็ได้ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ผิด ไม่ลบก็ได้ แต่ลบก็ได้ ไม่ว่ากัน ถ้าลบแล้วมันจะแบบ มันก็จะตัว accepting state มันจะไม่เยอะ แต่ว่าไม่ลบก็ได้ แต่ถ้าไม่ลบเวลาไป concat ต่อแม่งมันจะเยอะ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวผมจะทำแบบไม่ลบก่อนนะฮะ ผมก็คือเปิดมากู accept แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งมา accept ได้ คุณก็สามารถเลือกที่จะไปเกิดใหม่ได้นะครับ เราก็ใส่ epsilon เข้าแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็น string ที่เป็นการประกอบกันของ string หลาย ๆ ตัวของ language นะฮะ ถ้าคุณเป็น string ที่เกิดจากการประกอบกันหลาย ๆ ตัวของ language string ใน language ก็คือ แปลว่าคุณก็วิ่งหนึ่งรอบ คุณก็ไปจบที่ accepting state บางตัวใช่ป่ะ แล้วคุณก็สามารถเลือกที่กลับไปเกิดใหม่ แล้วก็วิ่งตามอีกรอบได้ วิ่งตามอีกรอบได้ มันก็จะ accepting star ได้ ทีนี้ ถ้าคุณมา accept ตรงนี้ได้นะฮะ เราก็บอกว่าเราไม่ accept ตรงนี้ได้เนื่องจากนี้เป็น epsilon move ใช่ไหมเราก็แปลงอันนี้เป็น state ธรรมดาไปเลย คือคุณไม่ต้อง accept ก็ได้ ถ้าคุณจะ accept ตรงนี้คุณก็ แค่ต้องวิ่งกลับไป accept ที่ตรงนู้นแทน โอเคไหมฮะ มันก็จะเป็นวิธีการสร้าง state ของเรา เพราะฉะนั้น อ่ะ มาดูตัวอย่างที่ตรงๆนิดนึง ก็คือใน อ่ะ ก็คือสมมติว่าเมื่อกี้เรามี0 0ใช่ป่ะ0 0แบบนี้ใช่ไหมเราทำ0 0 star ก็คือ เราก็แปลง starting state ให้เป็น accept ใช่ป่ะ ที่เหลือเหมือนเดิม แล้วก็ในจาก accepting state เดิม เราก็ ย้อนกลับไปหาตัวเริ่มนี่ครับ อันนี้ก็คือกลายเป็น construction ของตัว star แล้ว โอเคไหมฮะพอได้เนอะอ่ะโอเค ทีนี้อ่ะก็มาทำอันนี้ได้ครับ ทำข้อ B ได้ครับ ข้อ B ทยอยทำทีละอันเนอะทำ0 1ก่อน แล้วก็ทำ0 1 star แล้วก็ทำ0 0บวก1 1นะครับ แล้วก็ concat ไป concat มาแล้วก็มารวมกัน อ่ะทำเลยครับ ข้อ B ครับ